ใส่โลครับ เอาไว้พุ่น ใส่ พอสำนีแล้วครับมันคำละ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็ได้ปลาทั้งเบิดก็ สี่แต้มแต้มงามอยู่ครับ สวัสดีครับผม พอกับผมนานายไทภู ฟิชชิ่ง ผู้เดิมผู้เก่าหน้าตาบลอเราหากับเขาวพอได้กินนะครับ เมื่อนี้มา หมายน้ำฝายนี่ครับน้ำห่วย กับบ่รู้ว่าสิมีแต้มหรือบ่นะครับเวลาหน่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ มาลองเบิง ถ้ามีแต้มคลิปนี้ก็ออกครับ ถ้าบ่มีแต้มก็แปลว่าบ่เห็นคลิปนี้แล้วครับ กะ เฮ็ดยังไงล่ะต้องมา ต้องเสี่ยงดวงนะครับการมันของอยู่ในน้ำเราก็บ่รู้ว่ามันสิได้มันสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งว่ามันสิมีแต้มหรือบ่มี ครับไปเวลาหน่อยตกปลาดีกว่าครับเดี๋ยวคำ ไปตกปลาดีกว่า ดับแรกก็เช็คเบิ่งก่อนครับ มีโตบ่ ไม้มัน ไม้มหาชนเนี่ยครับอยู่นี่ก็ได้ ในย่างไปเบิ่งข้างหน้าครับ <coughs> มีโตบ่ พอได้ปนโมมือนี่ หรือสิไปเป่ามาได้ แวะเบิ่งตรงนี้มั่งครับ เพื่อมีโต น้ำแห้งนี่ละ โอ้เบิ่งมือมันสิเป็น ว้าว ตกลงมาสวบปุ๊บเลยนะครับ โอ้ ตัวบ่ได้น้อยเฮ้ยจนโดดขึ้นฟัง ปลาก็ได้ ย่างขึ้นมาไกลแล้วครับ มันจะหลุดก็หลุด มาแล้วครับ แต้มแรก ชัวสีได้ เฮ้ยใส่สวยอยู่ครับ ชัวสีได้เกือบเบิดเวลา ครับ เป็นคามสีเขียว แต้มแรกมาแล้วครับมาซาแต่ก็มาบ่แฮวแล้วครับมื้อนี้ ไปครับ เรามีเวลาหาตัวต่อไป มาแล้วครับ สวบบาทแรกเบาบอยู่นะครับ บาทสองบ่พลาด โอ้ใส่ซ้ำกันเลย นี่ครับ มะขามสีเขียว เต็มปากครับ ไปครับมีเวลาอีกประมาณสิบนาที ไปหาตัวต่อไปดีกว่าไปครับย่างต่อ น้องมาเฝ้า นาเนาะครับเพิ่นก็ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ มีแต่มาเฝ้านาเฝ้างัวเฝ้าควายเนาะครับ เอามาก็เป็นเรื่องปกติที่เพิ่นจะท่วง ครับง่ายง่าย เบิ่งครับ ความสวยคน โอ้โห ความสวย ปลากินแต่ติดไม้ครับ หลุดครับโอ้โห หลุดเสย ไม่เดียวเลยครับหันมาทางนี้ วามกัดบ่ถืก ผมก็จึงย่างดี อึบโอ้ใส่สวย เต็มปากเลยครับ โอ้ย ใส่สวยเลยครับนี่ เป็นมะขามสีเขียวครับ <laughs> ใส่ดีอยู่ ครับ ไปครับ อีกหน่อยนึง เบิ่งเวลากัน หาแต้มต่อไปครับ สุดยอดครับ บ่น่าได้ตัวนี้ บ่ทัน เกือบขึ้นฟังเนาะ ใส่ดีอยู่ด้วยนะ บ่ตีไปใส่ อืม เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนั่น ใส่โลครับ โอ้ ใส่โลใส่โล ใส่โลเลยครับตัวนี้ บ่ อืด โอ้โห กลืนยางเลิกเลยครับ ขออนุญาตกิปเปอร์นะครับ นิดหน่อย กัดไก่ว้าว เม็ดมะขามตีสุดเหยียดเลยครับตัวนี้ เต็ม สติงเลย เอาไว้พุ่น ใส่ น่าจะ ดันโลแล้วครับ กันบอโลกว่า เออ ครับ โอ้โหหลุดแล้วทุยออกไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ก็ คงจะเป็นแต้มสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่านี่ก็ค่ำละ มันเบิดเวลา เนาะครับ ยันจนเกือบมืดแล้วครับ ส่วนยางลงไปหอดรถกะ น่าจะมืดพอดีแล้วครับ หกโมงละ พอสำนีแล้วครับมันค่ำละ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็ได้ปลาทั้งเบิดก็ สี่แต้มแต้มงามอยู่ครับ แต้ม ดีๆอยู่ใส่สวยๆบ่มีตัวน้อยเลยครับพอดีแกงทั้งเบิด เนื้อที่ใส่ก็นี่ครับ เม็ดมะขาม สีเขียวเนาะครับมื้อนี้ เวลาชั่วโมงเดียวครับสี่แต้ม กะ ย่างไก่เติบครับตีไม่เรื่อย หลุดไปกะ มีครับมีหลุด หนึ่งสอง สามตัวหลุดสามตัวแต่หลุดตัวน้อยสองตัวใหญ่หนึ่งครับตัวใหญ่โดดขึ้นฟังไปเลย กะ มื้อหน้าจังมาว่ากันเนาะครับว่าผมสิไปทางใดทริปหน้า เราจังมาว่ากัน สิไปไม้ใดก็ได้ สำหรับทริปนี้ก็ ขอจบทริปเท่านี้นะครับมื้อนี้ ฝากผลงานด้วยครับกบยางไทภู สุดยอดครับ